อำเภอกันทรมครับมื้อนี้พี่น้อง เอาผมรวมเยี่ยม นี่พบกับโอเว่นนิติศักดิ์ครับ ก็มาครับครับกี่เราครับโอ้ยก็เลยโอ้ยประมาณ ครับนิติศักดิ์ครับโอเว่นนิติศักดิ์พันไทยครับผม
มันได้ในไอ้คนง่ายค่ายเลี้ยว
แน่หรอครับ
เมียน
แน่หรอครับ
เฮ้ยหน่อย จะไปเรียนคือ
แล้วหลังแล้วหลัง
เปิดเพลงกันนั้น
ไอ้หิว โอ้ยไอ้หิวเราไอ้หิวเรา ยัง
ค่ะไปค่ะเข้าบ้านวัด
เนี่ยอยู่ในห้อง
ครับนะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็น คุณวิโรจน์นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นน้อง
แรกเหมือนเสือ ไม่สูบยาเอ้ยเฮ้ยมึงสูบยาป่ะไอ้พูดไป
เดี๋ยวน้องแม่นะครับแมนเนาะจะมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณวิโรจน์กับน้องสาววรรณภาพรหมตานะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญก็เป็นดอกไม้ สวยๆขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ แล้วก็รูปภาพ นะครับรัชกาลที่5นะครับถ่ายรูป นะครับก็มาแสดงความยินดีให้กับ เพื่อนและพี่ หรือว่าพ่อพี่น้อง เป็นญาติๆนะครับเอาต่อไปนะครับจะได้ ทางนางสาววรรณภาพรหมตาก็จะได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณวรรณภาพรหมตาครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะชาวบ้านเขินนะคะวันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะคะในการร่วมเฉลิมฉลองในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะในครั้งนี้ก็ คือเป็นไปตามจุดประสงค์นะคะของทางเจ้าภาพนะคะคืออยากจะสร้างความสนุกสนานนะคะแล้วก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ให้กับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะคะก็อยากให้มันเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะแบบว่าไม่อยากให้แบบว่ามีความวุ่นวายเนาะทางเจ้าภาพตั้งใจอย่างมากนะคะที่จะมอบความสุขนี้ให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมากกว่า 400 ชีวิตนะคะเลยนะคะวันนี้น่าจะประมาณ 500 ชีวิตด้วยซ้ำนะคะก็ นะคะในส่วนตัวของนาเองนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะในการเติบโตนะคะในด้านธุรกิจนะคะทางนานะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะทาง dealer และ leader นะคะของสายงานนิคมลาดกระบังนะคะสายงานนะคะศรีสะเกษสายงานอำเภอปรางกู่นะคะที่ทั้งลูกทีมแม่ทีมนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะมากกว่า200ชีวิตนะคะในตลอดระยะเวลาปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมาเนาะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนมามากนะคะแต่ก็ดิ้นรนมาจนมีทุกวันนี้นะคะด้วยความที่เราก็ตั้งใจนะคะในการสร้างครอบครัวนะคะก็หวังว่านะคะก็จะได้การตอบรับนะคะหรือว่าการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะจากแม่ทีมและลูกค้านะคะในการ support ปี 2567 นะคะใดๆก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะก็ Happy New Year นะคะสุขสันต์วันปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะก็วันนี้ก็ให้สนุกสนานกันได้เต็มที่นะคะขอความกรุณาในการสงวนสิทธิ์เรื่องของความวุ่นวายนะคะทางเจ้าภาพก็มีกฎกติกานะคะก็ตามนั้นนะพี่น้องกันบ่อันนี้กันเนาะค่ะเนาะบ่ตีกันดอกเนาะมื้อนี้เนาะ ตีบ่คะ บ่ตีเนาะนะคะเซิร์นมวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณวรรณภาพรหมตานะครับ ถ่ายรูป ขอเชิญ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ช่างภาพก็อยากจะเก็บภาพสวยๆเอาไว้เป็นที่ระลึก นะครับเป็นที่ระลึก กับเจ้าภาพนะครับกับพิธีกร นะครับผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะครับที่ได้รับหน้าที่ในตรงนี้ นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกคนทุกท่านขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้ นะครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป นะครับท่านจะได้พบกับวงดนตรี ธรรมนูญซาวด์ที่จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้ เป็นการโชว์วงนะครับขอให้ทุกคนทุกท่าน นะครับเตรียมพร้อม และร่วมสนุกสนานไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข ทุกคนทุกท่านขอรับเชิญครับ ขออภัยนะครับใครสะดุดสายไฟไม่ทราบ นะครับไม่รู้ว่าใครเดินสะดุดสายไฟมาแล้ว ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไม่เป็นไรนะครับคงไม่ว่ากันนะเนาะ งานทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคแต่ไม่เป็นผลสำหรับนักดนตรีวงนี้ ขอได้เชิญครับ นะครับ
พวกเราชาวทีมงาน ขอเชิญพี่น้องร่วมสนุกสนาน มอบผลงานแด่แฟนๆแดนอีสาน ขอฝากชื่อเอาไว้ในวงการ ด้วยผลงานชุดใหม่มอบให้คุณ ศิลปินอีสานลูกหลานท่าน ช่วยผลักดันเอาไว้อย่าให้โศก หมอลำซิ่งฝากไว้ในใจคุณ ช่วยการุณอุ้มชูให้อยู่นาน สาวแดนเซอร์นักดนตรีเวทีพร้อม จะขับกล่อมบรรเลงเพลงอีสาน ขอแฟนๆหน้าเวทีจงชื่นบาน รอยยิ้มหวานเสียงปรบมือคือแรงใจ นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ ท่านจะได้พบ และสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของเราชาวทีมงานได้ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน เสียงปรบมือสดๆให้น้องนั่งหางเครื่องกับอาจารย์นักดนตรีนะครับ หอมดอกผักกะแยงยำฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดชนะร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดหมอเขียดกะคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน โอยาตีนกับแก่ทุกคนและเขียวตระการฝ่ายทุยเสร็จจากการลืมยาอดตามคณารุ่งแจ้งพอฟุ้งโพตื่นเช้าตรูเรียบออกมาเล่งรุดให้หุดนารีบนำฟ้าเฝ้าน้ำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นั้นดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า เอาโอซอยกันครับพี่น้องครับ มวนโอ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอบโอบกล่อมลำเนา ผักมีผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งหัดหามาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินตายนับวันจะกลับไว้บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงทุ่งลงตรงละแดนแตรลงตรง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนและอ่อนละอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาซอยกันพอ อีสานนอ บ้านของเฮา ขอเสียงพี่น้องบ้านเขินนั่งดังเนี่ยครับ สุดยอดเลยมาเนี่ย มีนผู้หนาตาได้ดีแขกผู้ไม่เกียรติทีมงานเจ้าภาพพ่อเมื่อเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณไอ้ทรายครับขอบคุณทีมงานพี่สาวด้านหน้าเวทีเด้อมีแต่ผู้สาวสำรอยได้บ่เนี่ย เอาโอซอยกันครับพี่น้องครับโอซอยกันบ่เนี่ย ม วนโอ้ โอ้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 นอโอ้โอ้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 นอโอ้นอโอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้กล่อมลำเนา ผักมีผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งกระทายมาเด้อมาเห็นนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเวียงคงเสียงแคนกล่อมเสียงสองตรงลงตรงละแดงแตรลงตรงเสียงแคนกล่อมเสียงสออ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนอีแล้วมาเด้อมาซอยกันฟอ อีสานนอ บ้านของเฮา เอาคุณผู้บ่าวซ้ำน้อยบันเคินครับ ไวยชะลุ่นไวยชะลุ่น ได้เลยครับผมได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตเมเล่อีกจักสองผลงานก่อนลองก่อนล่ำครับจังหาหมองอวยหมองจอดเมาจาก็บีก็น้องพี่น้องชาวบ้านเกิน จีบสาวนาฮานหลานสาวเจ้าภาพสองผลงานก่อนล่ำฝากพี่ตอนน้องในช่วงแรกก็ผมโอเว่นแฟนรันเวย์กันแล้วกันครับ เอาหน้าเวทีมีคนโสดบ่ครับขอเสียงคนโสดแน่เด้ ว ถ้าโสดอีหลีจีบได้บ่ครับผม ผัวอยู่บ้านสิว่าบ่แม่ บอกเอา ว่าคือสิให้จีบป่ะเนี่ย สาวคนงามเจ้ามาฟังลำคำไผ่นอมีไปนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งสีบอกมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนดังข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงฮอดก่อนลำพ่ออยากโดดเวทีไปเบ้านำหากสาวฟังลำเกิดอยากขอเบอร์โทร โพธาโลคักแค่ละน้องหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกเคยเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีอายเป็นกระเทอกระเทินอยากบอกน้ำเพิ่นในผู้สาวคน งาม สาวบ้านเจ้าผู้สาวฟังลำมีสู่และบ่มีแฟนและบ่จะขอบอกไว้ครับ รักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นเดียบเลยดังเยี่ยมเยี่ยมเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำยอมใจช้ำอย่าสาวฟังลำโตอายบอกว่ายอมใจช้ำอย่าสาวฟังลำโตอายบอกว่ามีงานขนาดอย่าลืมเด้อซื้อวงหะละทรงคงได้สู่เพิ่นเก็บเพิ่นเพิ่นแฟนเขาสู้พี่อยากตอนเวทีไปน้ำเจ้า จีบสาวหน้าฮานแล้วจีบหลานสาวเจ้าภาพได้บาทเดียวทีมงานเจ้าภาพยังอยู่ใส่นอขอเสียงทีมงานเจ้าภาพเนี่ยครับสุดยอดเลย อีกหนึ่งผลงานก่อนลำประจำตัวหมอลำโอเว่นครับผมเป็นก่อนลำที่จีบหลานสาวเจ้าภาพแต่มันที่สุด สวัสดีแขกผู้เกียรติที่อยู่ด้านหลังด้วยกันแล้วกันนะครับรับประทานอาหารแล้วยับของมาทั้งหน้ามาป้อนน้ำกันเด้ออยู่ไกลเดี๋ยวมันบ่เห็นหำหมอลำ หลานสาวเจ้าภาพที่นั่งสำราบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำบ้านนี้อายแสนดีใจถึงดอกกุหลาบไม่ทราบว่าเตรียมไว้มอบให้ใครบางคนถือพวงมาลัยสองคอของอายยังฟังนะจากงานยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำผู้สาวคนงามมานั่งเธอเลอหลานสาวเจ้าภาพไม่ทราบมีแฟนแล้วยังเลออายยังโสดเสมอน้องว่างไหมขอเบอร์โทรหน่อยหอยยิ้มเจ้าให้ได้ใช้เงาเต็มตุ่มเต็มเติงหอยยิ้มเจ้าให้ได้ใช้เงาเต็มตุ่มเต็มเติงสวยเหลือเกินหลานสาวเจ้าภาพอยากทราบสื่อนางใจยังบางอยู่บ่อาภัพสาวผู้มาฟังลำในงานกันนี้โอ้ไอ้นี่ศิลปินเตยตำไปหาลำเบิดเบิดบ่เคยพอผู้งามเจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าฟ้าไม่จ้างผมมาลำในงานอีกนะจะบอกพี่นะคนสวยช่วยลดราคาปีนี้จ้าง250,000ปีหน้าสิลดให้240,000บ่ต้องมัดจำแต่ต้องพละมาทำสัญญาไอ้เองสินั่งไว้ท่าเขียนใบสัญญาอยู่ดอนธานีฮอดมือวันงานสองเฮาค่อยมาพ้อกันอีกทีหากหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรีอายก็ดีใจลำไปหัวใจมันจะเอาลำไปหัวใจมันเจ้าซุ้มหลานสาวเจ้าภาพเยี่ยมทรงอยากสิลงไปนั่งหน้าห้านลำเจ้ากระแมนยังคืนอายมายืนร้องเพลงจีบเจ้ามักหลานสาวเจ้าภาพงานนี้จังแม่นผู้ดีแท้นอแท้นอ
ม่วนบ่พี่น้อง ม่วนบ่ ถ้าม่วนขอเสียงดังๆ อีกครั้งหนึ่ง
เสียงปรบมือสวดๆ ให้จักบาทนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผม ว่าเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับ สิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ ก่อนอื่นก่อนไกล สิบนิ้วบ่ขา หมอลำโอเว่น แว่นระเว ผู้บ่าวจากอำเภอม่วง 30 กราบสวัสดีนะครับผม ไปยังพี่น้องนะครับ โอเคครับ พี่น้องแขกผู้มีเกียรติ